อยู่คนเดียว
เสียงปรบมือครับ
ที่สบายสบายยังดีกว่าขอเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า
สวยงามมากครับชุดนี้แดนเซอร์แต่งครับ
ไปลันลาตามภาษาคนโสดหนุ่มคนไหนจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธนึกตัวก่อนอย่างงอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ
สวยมากครับชุด
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงลักลวงนะฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบคนที่เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวที่ใจเริงรา ดื่มกันบ้างกับเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลาถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์ เต้นให้ฮาโนราตรีนี้หน้าเวทีและถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปงั้น ขอหนึ่งวัน
เอาน้องบูรับรางวัลเลยครับขวามือครับ
ขอให้ฉันละลา
ร้องเขาเรียกร้องอย่างเดียวครับ
ขอบคุณนะคะ ร้องมันหอม
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับ ไม่มีใครให้แดนเซอร์เลยครับนี่ครับ
แดนเซอร์ที่นี่เหมือนเขาจะจับยัดกันมาไม่กี่ตัวนะครับ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงลักลวงนะฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความที่เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวที่ใจเรื่องราวดื่มกันบ้างกับเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลาถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์ เต้นให้ฮาโนราตรีนี้หน้าเวทีและถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันนั้นลา
เขามีลำวงกันด้วยเมื่อกี้
สง่างามมากครับ ขอยกนิ้วให้เลย
แต่ฉันกุนเชียง นี่เธอสองคนมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
เขาเรียกใครวะ
ไปนะ
ไม่รู้ไหมเขาเรียกคุณมนุษย์หรือเปล่า
ไม่รู้คุยเขาดิ
คุณครับ ผมไม่รู้นะคุณจะเรียกใครนะครับแต่ครั้งแรกที่ผมได้รู้จักกับคุณ
อ่ะ
ดูรูปร่างแล้วก็ ใบหน้าใบตา ผมก็ว่าก็สวยแล้วนะแต่ว่าฟังน้ำเสียงนะถ้าเกิดว่าผมมีตังค์สัก2 ล้านนะถ้าฉันมีตังค์2 ล้านนะ
ทำไมวะเพื่อน
ฉันจะซื้อบ้าน
ซื้อบ้าน
ครับ
ไอ้เดี๋ยว
ทำไม
ไม่เกี่ยวอะไรกัน
มึงเล่นมุกอะไรมึงเนี่ย
ไม่ได้เล่นมุกฉันบอกว่าฉันมีตังค์2 ล้านฉันจะซื้อบ้าน
แล้ว
ก็ซื้อบ้านกูอยู่ไง
นี่ทีหลังมึงไม่ต้องคุยกูก็ได้มึงคุยอย่างเงี้ย
นี่
เอ๊ะนายนี่ไง
เดี๋ยวก่อนนะราชันกุนเชียง
คุณน่ะเรียกชื่อผิดอีกแล้วนะครับ
เธอกำลังทำผิดกฎเธอรู้ตัวหรือเปล่า กฎขององค์ราชบุตรอัญเชิญเธอลืมไปแล้วหรือไง กฎข้อที่หนึ่ง ทหารทุกคน ห้ามล่วงล้ำเข้ามาในเขตอุทยานหลวง กฎข้อที่สอง ทหารทุกคนห้ามมีเมีย กฎข้อที่สามถ้าจะมีเมียต้องมีหน้าตาที่เหมือนองค์ราชบุตรอัญเชิญ แต่วันนี้เธอทั้งสองคนกำลังทำผิดกฎข้อที่หนึ่งอยู่รู้ตัวหรือเปล่า
เอ๊ะ
กูว่ามันแม่งๆละแปลกๆตั้งแต่เขาเรียกชื่อผิดแล้วและอีกอย่างที่นี่มีกฎด้วย
กฎตั้ง3 ข้อ
3 ข้อแต่ที่บ้านเราก็มีกฎแต่ว่ามีข้อเดียว
ว่าไงวะ
แทงและห้ามยัก
ไอ้นั่นมันการพนันไรบ้าเอ้ย
ก็เขาว่าอย่างนี้อยู่
ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวกันมึงบอกเขาไปก่อนว่าเราไม่ใช่ชื่อ
ถ้าไม่อยากเดือดร้อนเธอทั้งสองคนออกไปได้แล้ว
ผมไม่ต้องการจะเดือดร้อนนะครับผมเป็นคนธรรมดาแต่ผมจะบอกให้คุณรู้ว่า
เออ
ผม ชื่อว่า ราเชน
เชี่ยงชุน
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าเธอชื่อราชัน
ผมชื่อราเชนกับ
เชี่ยงชุน
ฉันบอกว่าราชัน
ราเชนกับ
เชี่ยงชุน
เอ๊ะฉันบอกว่าราชัน
ราเชนกับ
พอ
นี่เจ้าเล่ห์ใช่ไหมฉันบอกว่าราชัน
ไม่เอาไอ้เหี้ย
ราเชน
ใจไม่ดี
เชี่ยงชุน เอ้ยเดี๋ยวก่อนเขาตบหน้ามึงทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวแปลกๆเขาเรียกมึงราชันแต่มึงบอกมึงชื่อราเชนนั่งอย่างนี้วิ่งไปดักหน้าเราจะได้รู้ว่ามันเป็นใครเราบอกว่าเราชื่อราชันไม่ใช่ราเชนไป